สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการคนค้นคนครับ ท่านผู้ชมครับรายการคนค้นคนคืนนี้ขอเกาะกระแสเรื่องการปลูกป่าแล้วก็เรื่องเขาหัวโล้นที่จังหวัดน่านหน่อยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะนำเสนอไม่ใช่เรื่องการปลูกป่าและเรื่องเขาหัวโล้นที่จังหวัดน่านครับแต่เราจะบอกว่าที่จังหวัดน่าน ไม่ได้มีแต่เขาหัวโล้น ที่ที่เคยเป็นเขาหัวโล้นแต่ว่าตอนนี้เป็นป่าที่สมบูรณ์มากก็มีเหมือนกันครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปชมเรื่องราวของการกลับมาของพื้นที่ป่าในพื้นที่ที่ผมกำลังกล่าวถึงในจังหวัดน่านนี้นะครับมีเรื่องที่อยากจะแจ้ง แฟนรายการคนค้นคน ที่สำคัญเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คืองานคนค้นคนอวอร์ดครั้งที่ 8 ประจำปี 2559 ที่จะจัดขึ้นที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยวันเสาร์ที่ 17 เดือนธันวาคมปลายปีนี้นะครับสิ่งที่อยากจะเรียนท่านผู้ชมไว้ตอนนี้ก็คือว่าเราอยากให้ท่านผู้ชมส่งรายชื่อคนดีที่คิดว่าน่าที่จะได้รับการพิจารณารับรางวัลคนค้นคนอวอร์ดในสาขาต่างๆก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้มีส่วนร่วมในการส่งเข้ามานะครับรายละเอียดก็เข้าไปติดตามได้ใน Facebook ของรายการคนค้นคนนะครับ เอาละครับก็กลับมาที่เรื่องที่เรากำลังจะพูดถึงกันในรายการคนค้นคนคืนนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องอันเนื่องมาแต่เรื่องภูเขาหัวโล้นแล้วก็เรื่องของการที่จะเข้าไปปลูกป่าในพื้นที่เขาหัวโล้นในจังหวัดน่านนะครับคนต้นเรื่องในรายการคืนวันนี้เป็นผู้ที่เคยได้รับรางวัลคนค้นคนอวอร์ดในสาขาคนไทยหัวใจสีเขียวในคนค้นคนอวอร์ดปีที่ 6 นะครับนั่นก็คือคุณบัณฑิตฉิมชาตินะครับหัวหน้าหน่วยจัดการต้นน้ำน้ำมีดในรายการคนค้นคนคืนวันนี้อยู่ที่บ้านน้ำมีดอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านครับ เป็นพื้นที่ป่าที่กลับคืนมาได้ด้วยความร่วมมือกันของคนหลายฝ่ายซึ่งแน่นอนครับมีทั้งราชการมีทั้งภาคเอกชนและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือชาวบ้านหรือว่าคนในพื้นที่นะครับที่นั่นเคยเป็นอย่างไรพวกเขาสามารถที่จะทำให้พลิกฟื้นกลับมาเป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ในปัจจุบันนี้และมีจำนวนมากถึง 40,000 กว่าไร่ได้อย่างไร ติดตามได้ในรายการคนค้นคนคืนวันนี้นะครับ
1 ปีกว่าๆแล้วนะครับที่ผมไม่ได้กลับมาที่บ้านน้ำมีดกลับมาครั้งนี้ทุกอย่างก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมนะครับมีความสมบูรณ์ของป่าความเขียวขจีเสียงนกเสียงจิ้งหรีดเลไลนะครับกลิ่นดินกลิ่นป่าที่อาจจะต่างไปก็คือต้นไม้อาจดูโตขึ้นนะครับความเขียวนี่เขียวมากกว่าเดิมนะครับอากาศที่สัมผัสได้ก็เย็นนะครับแม้เป็นช่วงหน้าร้อนแบบนี้ส่วนหัวหน้าบัณฑิตแล้วก็ทีมงานก็ยังคงมุ่งมั่นรักษาพื้นที่ป่าเหมือนเดิมนะครับแต่ที่เพิ่มเติมคือหลังจากได้รับรางวัลก็ออกไปบรรยายนะครับนำน้ำมีดโมเดลนี้ออกไปขยายเครือข่ายไปให้ความรู้รวมถึงก็มีคนเข้ามาศึกษาดูงานที่นี่อย่างวันนี้เองครับก็มีกลุ่มนักศึกษาเข้ามาศึกษาดูงานที่นี่ครับ
ชุมชนที่นี่เป็นชนเผ่าลัวะนะครับ มีวิถีชีวิตโดยการเปิดป่าทำข้าวโพดปลูกข้าวไร่ไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับ ชุมชนที่เป็นพื้นราบนะครับ พื้นที่ของเขานี่เป็นพื้นที่ที่ไม่มีหลักฐานโฉนด มันเข้าธนาคารไม่ได้ ไปแปลเป็นเงินไปจำนำไม่ได้
วันนี้ มีกลุ่มไหนมาอบรมบ้างครับพี่
อ๋อวันนี้ก็มีจากคณะจากจุฬาแล้วก็พระอาจารย์ชายกลางจากวัดพระรามเก้าเข้ามา แล้วก็เขาก็สนใจว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงถึงเป็นอย่างนี้อยากตามต่อเงี้ย
มีบ่อยไหมครับพี่แบบนี้
บ่อยมากครับบ่อยมากก็เยอะมากครับ
โอ้พวกผมทำให้พี่ลำบากใช่ไหม
ไม่ลำบากครับลำบากยินดีที่จะถ่ายทอดสิ่งที่ดีๆออกไปคือสู่สาธารณะ
<laughs> นี่ตั้งแต่ได้รับรางวัลคนของคนอวอร์ดในสาขาคนไทยหัวใจสีเขียว
ครับ
เมื่อปีที่6รางวัลนี้ส่งผลยังไงกับพี่บัณฑิตบ้างครับ
ก็รางวัลของเราก็คือหนึ่งคนรู้จักเราเยอะขึ้นไองานที่เราทำที่แต่ก่อนอยู่ในแคบๆมันก็กว้างขึ้นครับ
จริงๆก็ยังทำเหมือนเดิมแหละ
เหมือนเดิมแหละครับแต่ว่าคนที่สนใจขึ้นมาเยอะอย่างผมต้องไปบรรยายให้กองทัพหลายๆครั้งนะครับหลายครั้งแล้วก็ เครือข่ายจากเลยจากเพชรบูรณ์ก็มานะครับเครือข่ายจากเชียงใหม่หลายรอบหลายเข้ามาดูงานเยอะมาก
คือมานี่ ครับ
แล้วกลับไปนี่สิ่งที่เราดีใจสุดก็คือเขากลับไปแล้วเขาไปต่อยอดเขาไปทำตามเพราะว่า เขาไม่เคยเห็นต้นแบบอย่างนี้
เครือข่ายมากขึ้น
เยอะมากครับตอนนี้ครับ
ผมมารอบนี้ผมอยากจะรู้ว่า ในขณะที่น่านเขาบอกว่าเขาหัวโล้น พื้นที่ป่าโดนทำลาย
ครับ
ทำไมยังมีพื้นที่สีเขียวอยู่
ครับ
ในน้ำมีดมันเพราะอะไรฮะ
ครับ ก็นี่อย่างที่เห็นก็มีการร่วมมือเครือข่ายชุมชนนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ก็มีการพูดคุยกันอันไหนแบ่งสรรปันส่วนตรงไหนโซนนิ่งตรงไหนที่เป็นพื้นที่ป่าที่เราทำกันก็ยังอยู่เพราะถ้ามันไม่ใช่ของจริงหรือไม่ใช่สิ่งที่เราทำด้วยความตั้งใจหรือชาวบ้านไม่ได้ศรัทธาเราก็ไม่อย่างนี้ไม่เกิด
ครับ ครับ นี่ก็เหมือนเดิมนี่ก็คือเหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมที่โป๊ะมามันก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับแล้วดีขึ้นด้วยซ้ำ
การกลับมาน้ำมีดอีกครั้งของทีมงานคนค้นคนในครั้งนี้นะครับก็จะมาดูเรื่องราวที่ทุกคนกำลังสนใจนะครับก็คือเรื่องราวที่จังหวัดน่านนั้นมีคนพูดถึงในโลกโซเชียลการบุกรุกพื้นที่ป่าซึ่งตอนนี้ครับพี่บัณฑิตจะพาเราไปดูจุดที่จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าตอนนี้สภาพป่าที่จังหวัดน่านเป็นอย่างไรครับ
พบนี่ไงพื้นที่ที่บอกว่าจะมาดูระหว่าง ความสมบูรณ์ของป่าน้ำมีดกับอีกลุ่มน้ำหนึ่งนะครับซึ่งการจัดการของคนที่อยู่ในพื้นที่สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตรงนี้มันเกิดจากที่เราไปดูแลแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็ให้ชุมชนมีประโยชน์จากป่านะครับ
ตอนนี้น่านเนี่ยคนก็พูดถึงว่าเขาหัวโล้นเขาหัวโล้นจริงๆมีเยอะขนาดนั้นจริงพี่
เขาที่น่าน ทั้งหมดมีพื้นที่อยู่ทั้งหมด7 ล้านไร่
นี่คือทั้งจังหวัด
ใช่
อืม
แล้วทีนี้มันเป็นภูเขาที่เป็นแหล่งต้นน้ำเนี่ยเป็นภูเขาอยู่ประมาณ6
ครับ
ล้านไร่
อืม
เพราะฉะนั้นคนประมาณ 400,000 เกือบ 500,000 คนอ่ะมันก็ต้องมีคนที่อยู่ในพื้นที่ป่าด้วยเพราะว่ามันเป็นพื้นที่เขาเยอะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นแต่ว่าพื้นที่ราบมันก็ไม่พออยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้น พื้นที่ที่เราเห็นบางส่วนก็คือพื้นที่ที่เขาจัดสรรให้ตั้งแต่เมื่อหลายสิบปี20 ปีที่แล้วสมัยสงครามเขาก็จัดให้อยู่ตามป่าตามเขาบ้างแต่พื้นที่จริงๆในป่าจริงๆอ่ะเรามีอยู่ประมาณเกือบ3
อืม
ล้านกว่าไร่ประมาณเกิน
อืม
50% ของจังหวัดน่าน
ของพื้นที่อยู่แล้วอืม
แต่ว่าที่เห็นบางส่วนเรายอมรับว่าจริงอย่างที่เห็นนี่ก็คือบางส่วนเป็นที่ทำกินของชุมชนชาวบ้านที่จัดสรรให้เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องใช้วิถีแบบชาวเขานั่นแหละ
ครับ อืม ตรงจุดนี้คือจะเห็นน้ำมีดเลย
ใช่ครับนี่ป่าน้ำมีดที่จะเห็นคือที่เรารักษาไว้ที่โดยชุมชนก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่
คือฝั่งเขียวๆนี่ชัดเลยว่าเป็นป่า
ใช่
แต่เขียวๆฝั่งนี้คืออะไรฮะ
คือที่ทำกินของชาวบ้าน
อืม
ครับปัญหาตอนนี้ก็คือว่าตอนนี้ เราได้สูญเสียพื้นที่ป่าไปเกือบล้านไร่อย่างนี้นะ
เกือบล้านไร่จากที่จะมีทั้งหมด
ที่ทั้งหมดอยู่ประมาณเมื่อก่อน4 ล้านกว่าไร่ตอนนี้เราก็สูญเสียไปแล้วเหลือประมาณ3
ครับ
ล้านกว่าไร่แต่ก็ยังมีพื้นที่ป่าอยู่แต่มันไม่ใช่เป็นป่า เป็นผืนยาวแบบเขาใหญ่หรือแก่งกระจานมันจะเป็นป่าเป็นหย่อม
อืม แล้วทำไมมันถึงเป็นกระแสมันถึงแบบทุกคน บอกว่าน่าน ป่าน่านจะหมดแล้วป่าน่านจะหมดแล้ว
ตอนที่กระแสมาลงก็คือโซเชียลที่ลงก็คือ
อืม
ไปเจาะถ่ายแต่พื้นที่อย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเห็นสองด้านทำไมไม่ถ่ายด้านที่ดีบ้างล่ะ
อ่า
ใช่ไหมไอ้ด้านถ่ายในด้านเนี้ยไอ้เผาป่าก็ยอมรับว่ามันมีในน่านเพราะว่ามันเป็นพื้นที่อย่างพื้นที่ภาคกลางอ่ะไม่มีป่าเลยก็มีหลายหลายจังหวัดก็ทำเกษตรเหมือนกันนั่นก็คือเพราะเขาไม่มีเขาหรือเปล่า
อืมอืม
เพราะเขาไม่มีเขาขึ้นมาอย่างนี้มันเห็นภาพอย่างนี้ มันเห็นชัดว่าโอ้โหตอนนี้อากาศมันร้อนจน40 องศาใช่ไหมพบ
ครับ
ก็พอเห็นคนมาเผาป่าปุ๊บ เลือดรักชาติมันขึ้นไงโอ้โหมันต้อง
อืม
เมืองน่านมันโล้นหมดแล้วอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่
อืม
ก็ต้องมาดูกันจริงๆว่ามาในพื้นที่ว่าเนี่ยยังมีอยู่
อันนี้ที่เขาบอกว่าน่านกำลังบาดเจ็บกำลังจะแบบเสียหายไปเยอะก็จริงแต่ว่าแค่ส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่สมบูรณ์ก็มี
ครับ ครับใช่ มีเยอะด้วยมีเยอะมาก
ครับ
เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบ ป่า3 ล้านไร่กับพื้นที่โดนบุกรุกมันเกือบล้านไร่ก็โอเคมันก็ยังห่างอยู่แต่ว่า ตอนนี้เราก็พยายามจะ เอาพื้นที่คืนป่าคืน
ครับ
เพราะว่าอย่าลืมว่าพื้นที่ตรงนี้พื้นป่าทั้งหมดเนี่ยเป็นของประเทศเราคนทุกคนมีส่วนร่วมใช่ไหมก็ต้องจัดการ ให้คนที่เห็นแก่ตัวอย่างเงี้ยลดน้อยถอยลงไปเพื่อจะเอาพื้นป่าฟื้นกลับมาแล้วน้ำก็จะไหลปกติอากาศก็จะดี
ครับ แต่อย่างหนึ่งที่มันชัดเลยคือบ้านน้ำมีด
ใช่
เขียว เขียวแบบนี้เลยเขียวป่า
ใช่ใช่ก็คือตอนนี้วิธีการนำมีดโมเดลที่มันประสบความสำเร็จก็คือชุมชนน่ะเป็นต้นแบบดูแลป่าเกือบ 40,000 กว่าไร่อย่างเงี้ยครับ
ทำไมพื้นที่อื่นๆไม่ใช้บ้านน้ำมีดเพื่อนบ้านใกล้ตัวอย่างเงี้ยมาจัดการแบบนี้
ทีนี้ตรงนี้เขาก็มีดูแลป่าอยู่ผืนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าด้วยหนึ่งด้วยวัฒนธรรมด้วยประเพณีด้วยชนชาติหลายๆอย่างมันประกอบมาหลายอย่าง
ในน่านเหมือนกันเนี่ยนะ
ใช่ครับ
พี่กำลังบอกว่าน้ำมีดก็เป็นแบบนี้มาก่อน
ใช่โล้นอย่างนี้เลย
แต่เขียวได้อย่างทุกวันนี้
ใช่
นี่พูดเลย before
after ใช่
after ชัดเลย
ชัดเลยไปดูได้เลยที่น้ำมีดเขามีกลยุทธ์1 2 3 4แล้วชาวบ้านจะเล่าให้ฟังว่า1 2 3ยังไงทำไมถึงอย่างนี้อย่างนั้น
ครับ